เจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเททองหล่อพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองทรงยกฉัตรประดิษฐานเหนือพระประธานประจำอุโบสถณวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 17:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังวัดแคอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทรงเททองหล่อพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองพระพุทธชยสิทธิเตชาพินิหารหรือหลวงพ่อสำเร็จหน้าตัก 19 นิ้วซึ่งทางวัดแคโดยพระครูประหลัดธรรมาวงศานุวัตรเจ้าอาวาสพร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นเมื่อแล้วเสร็จจะนำไปประดิษฐานเป็นพระประธานมณฑปบุรพาจริยานุสรณ์พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแคซึ่งเป็นวัดเก่าแก่และอยู่คู่ชาวสุพรรณบุรีมา 518 ปีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาในปี 2550 จากนั้นทรงยศฉัตรประดิษฐานเหนือพระพุทธสุพรรณภูมิพระประธานประจำอุโบสถ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานพิธีมหาพุทธาภิเษกพระขุนแผนเนื้อดินเผารุ่นรักกันซึ่งได้จัดสร้างขึ้นรวม3พิมพ์ได้แก่พิมพ์หน้าเทวดา10 เอกพิมพ์อกใหญ่และพิมพ์ทรงพลเล็กเพื่อมอบให้ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคในการบูรณะอารามพร้อมกันนี้ทรงเปิดแพรคลุมป้ายมณฑปบุรพาจริยานุสรณ์ซึ่งจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2550 โดยผู้มีจิตศรัทธาจากการเช่าบูชาจตุคามรามเทพมีลักษณะทรงไทยตรีมุขวัดแคตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2034 สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2447 โดยเสด็จประทับที่ท่าน้ำวัดแคเพื่อเสวยพระกรยาหารกลางวันและเป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนทั้งนี้ภายในวัดมีต้นมะขามยักษ์ขนาดใหญ่ 9 คนโอบเชื่อกันว่าเป็นต้นเดียวกันกับที่สมภารคงใช้สอนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนแก่สามเณรแก้วหรือขุนแผนเมื่อครั้งมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแค และใกล้กับต้นมะขามยักษ์ทางจังหวัดได้สร้างเรือนไทยโบราณเรียกว่าคุ้มขุนแผนเพื่อเป็นอุทยานวรรณคดีและเป็นการอนุรักษ์ศิลปะด้านวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วนะคะอีกสักครู่พบคุณชัยรัตน์และคุณประวีณมัยดิฉันพรวดีลาธนาดีสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ